เอาละครับตอนนี้ผมอยู่กับฮีโร่ของเชียงใหม่เอฟซีนะครับนิวอัครวินทร์สวัสดีนะครับสวัสดีครับนิวครับ
สวัสดีครับ
พี่ถามหน่อยความรู้สึกของเกมวันนี้โดยเฉพาะการทำประตูได้ดูสะใจมากเลย
วันนี้เป็นเกมที่เราแบบกดดันมากครับเพราะว่าเราต้องการชัยชนะในบ้านนะครับแล้วก็ ส่วนตัวผมยิงได้ผมก็ดีใจครับที่ทำได้ครับแล้วก็ วันนี้เป็น3แต้มที่สำคัญครับ
เกมในครึ่งแรกดูอึดอัด มีโอกาสเกือบจะทำประตูได้ด้วยเหมือนกันทางฝั่งเขาเองก็เหมือนจะมีโอกาสทำประตูได้ด้วยเหมือนกันในช่วงพักครึ่ง โค้ช คุยอะไรกับเราบ้าง
ก็โค้ชก็พยายามให้เราเล่นตามที่เราซ้อมมาครับแล้วก็แก้บางจุดที่ในครึ่งแรกเราทำได้ไม่ดีนะครับครับผม
ทีนี้ตอนนี้เชียงใหม่เราเก็บ เพื่อเหมือนเกมไปกับ6แต้มนะครับเพราะเราเจอกับทีมที่อยู่ในพื้นที่ในการลุ้นขึ้นชั้นด้วยกันเนี่ยจากนี้ต่อไปนิวคิดว่าเชียงใหม่ FC ของเรานี่จะเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้เราก็อยากจะแก้ไขผลงานนอกบ้านของเราให้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าเวลาเราไปเยือนนอกบ้านเรามักจะทำผลงานไม่ค่อยดีครับก็ต้องทำงานกันต่อไปครับ
เอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนิวด้วยนะครับที่ เป็นฮีโร่ให้กับชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วเดี๋ยวอยากจะให้พูดถึงแฟนบอลนิดหนึ่งแล้วกันนี่เรายิงประตูที่5แล้ว นะครับอยากให้พูดถึงแฟนบอลนิดหนึ่ง
ครับก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคนนะครับที่เข้ามาเชียร์ในวันนี้นะครับเป็นกำลังใจที่ดีให้พวกเรามากครับ
ครับขอบคุณนิวมากครับสวัสดีครับ